สิบหกปี อาอายุเท่าไหร่เอามา เลขคณิตคิดเร็วเร็วๆทุกคนช่วยกันคิดหน่อย เร็ว <laughs> เร็วทุกคนช่วยกันคิดหน่อยค่ะ ให้เวลาสามสิบวิสิบหกปี อาจะอายุเท่าไหร่คะหนู แต่หนึ่งอายุเท่า R R อายุเท่าไหร่หนึ่งอายุเท่า R แล้ว R จะอายุเท่าไหร่หนึ่งเรียนจบอายุประมาณยี่สิบสองเอ้ยไม่ใช่หนึ่งต้องบวกสองเนาะหนึ่งต้องบวกสองเป็นยี่สิบสี่เพราะว่าหนึ่งแต่แบบเริ่มเรียนตอนยี่สิบหนึ่งประมาณยี่สิบสี่ R บวกไปอีกสิบหกปีเป็น สี่สิบ R สี่สิบหนึ่งยี่สิบสี่บวกไปอีกสิบหกปีเป็นเท่าไหร่คะห้าสิบหกและหนึ่งอายุเท่าไหร่คะสี่สิบอ่ะใช่ไหมใช่ไหมนักเรียนนักเรียนคะเอาไม่ใช่เหรอ เอาเร็วค่ะ เร็วค่ะหนูมันบวกสิบหกแล้วตอนนั้นตอนนั้นหนูโจทย์นะคะคือน้องเรียนจบแล้วน้องรับปริญญาแล้วมีรูปชุดคุยไม่เห็นหรอแสดงว่าน้องยี่สิบสี่แล้วเพราะน้องเข้าเรียนตอนยี่สิบน้องเรียนจบสี่ปีก็ต้องยี่สิบสี่ไหมประมาณประมาณยี่สิบสี่ไหมและ R บวกไปสิบหกก็ต้องเป็นสี่สิบ สี่สิบแล้วบวกไปอีกสิบหกปีต่อมาก็ต้องเป็นห้าสิบหกถูกต้องไหมแล้วห้าสิบสองได้ไงอ่ะไม่ใช่เรื่องราวคือเรียนจบแล้วไงน้องรับปริญญาแล้วมันผ่านเวลามาอีกแล้วเข้าใจไหมโอ้ต้องบวกสี่ด้วยอ่ะบวกจนน้องเรียนจบด้วยไงเตงเบฟเตงอย่าลืมว่าน้องเรียนจบแล้วนะคะนักเรียนประมาณห้าสิบหกปีมั้งส่วนน้องก็จะอายุเท่าอาหนึ่งตอนนั้นประมาณสี่สิบใช่ไหมทุกคน ใช่ไหมทุกคน <laughs> อ่ะใครมีความเห็นว่ายังไงข้อนี้ในโจทย์ข้อนี้ลองพิมพ์คอมเมนต์มานะคะตอนนี้เนาะอันนี้เราเราแบบคาดการณ์นะอาจจะมีคลาดเคลื่อนบวกลบนิดหน่อยคาดการณ์นะคาดการณ์นะคะนักเรียนใครตอบถูกไม่มีรางวัลไม่มีรางวัลเราไม่ต้องแย่งชิงมีคนประมาณว่าห้าสิบแปดอ่าอ่ามีคนบอกว่าห้าสิบแปดบวกอันหนึ่งฟื้นบวกอันหนึ่งอ๋อต้อง drop เรียนอีกเพราะว่าช่วงรักษาตัวอีกเจงอย่าลืมใช่ไหมสี่สิบกับห้าสิบหกโดยประมาณห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ดอะไรประมาณนี้สตาฟอันหนึ่งไว้สามสิบหกตลอดไป